มีบ้านใดเป็นคือกันบ่ค่ะ บัดยามถามว่ามื้อนี้เธออยากกินหยัง และส่วนหลายแล้วคำตอบที่ได้อีหยังก็ได้ พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินบาดนี้ <laughs> ก่อนอื่นเลยสิริก็ต้องขอสวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปาย เปิดคลิปมามื้อนี้ก็สิพ้อกันในครัวอีกแล้วค่ะ คำถามที่เป็นแบบว่าบ่ค่อยสิได้คำตอบก็คือถามว่า มื้อนี้เธออยากกินหยัง ฉันสิเฮ็ดสู่กิน แล้วคำตอบที่ตอบมาว่าอีหยังก็ได้เธอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันคนถามเองก็จักสิเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินนะคะ ทุกคนค่ะ ในเมื่อนึกหยังบ่ออกกะตำบักหุ่งไว้ก่อนค่ะ เฮ็ดถ่าแล้วกินบ่กินกะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกินค่ะ ถ้าบ่กินนี่รอบหน้าเฮ็ดกินเองโลด <laughs> อันนี้กะหยอกๆนะคะ ทุกคนค่ะ ปกตินี่คันสิริเฮ็ดหยังไว้ถ่าเพิ่นก็สิกินเบิดสู่อย่างล่ะค่ะ นอกจากว่าเมนูนั้นสิมีเห็ดนะคะ เพราะว่าคุณสาบ้านนี้นี่บ่กินเห็ดกันเลยค่ะ ตัดภาพมาเบิ่งแนวกินแลงของเฮาบาดนี้ มื้อนี้สิริก็สิทอดไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกอันนี้ก็ได้มาแต่สุรินทร์นะคะ ทุกคนค่ะ ได้มาแต่ร้านของฝากเต่าสะเลนนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อวานนี้สิริก็เว้าผิดเต่างอยว่าซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ก็มีเอฟซีเพิ่นถามมาว่าเต่าสะเลนบ่เอื้อย อันสิริเว้าผิดนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยหลายๆ <laughs> อยากอายแฮงขนาดจังหวัดเจ้าของเด้นี่ ในระหว่างที่เฮาถ่าไส้กรอกสุก สิริก็สิมาขูดบักหุ่งกันถ่าเลยค่ะ บักหุ่งนี่ก็เหลือตั้งแต่มื้อวานนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อมาหน่วยหนึ่งนี่สิตำได้ประมาณสามเทื่อพุ้นดอกค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน มื้อนี้สิริก็สิตำซั่วใส่หมูยอนะคะ ทุกคนค่ะ อันดับแรกเฮาก็สิตำบักพริกกันซะก่อน วางยานี่ก็เอาไส้กรอกออกแล้วเด้อ เดี๋ยวย้านเอฟซีเพิ่นแซวว่ายายๆลืมเอาไส้กรอกออกย้านไหม้ <laughs> แต่บ่ลืมเอาออกก็ยังไหม้อยู่พี่น้องเอ้ย ย้อนว่าข่อยคาแต่ขูดบักหุ่ง <laughs> สำหรับสูตรตำบักหุ่งของเฮาก็สิเป็นสูตรบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้อีกแล้วค่ะ ตำแนวใดก็อย่า ขอแต่มันแซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ นี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือบักกอกนาบ้านเฮาค่ะ อันนี้พี่น้องเอ้ย ได้มาตั้งแต่ปีใหม่ หอมหอมสันเดบักกอกบ้านเฮานี่ พอถ้าตำเรียบร้อยดีแล้ว สิริก็สิใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยค่ะ หรือว่าผักหอมเปรย์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นขนมจีนลงไปเลยค่ะ จังหวะนี้เราจะไม่ตำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เฮาก็สิโคเล่แบบนี้แล้วก็เทลงถาดเลยค่ะ ป๊าด ทุกคนค่ะ นี่สีสันแบบนี้ เห็นแต่ว่าเฮาตำบ่เผ็ดก็แซ่บถึงใจนะคะ พี่น้องค่ะ ไปค่ะ บัดนี้เตรียมพร้อมเสิร์ฟ ในระหว่างที่สิริถ่ายคลิปอยู่ คุณสาของเฮาก็มาฮอดแล้วค่ะ ขออภัยในความตั้งไฟนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ย้อนว่าบ่ทันคุณสาอีหลีค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาฮอดไว คลิปของเฮาก็เลยสิออกมาแบบอูจูอาจานะคะ ทุกคนค่ะ ก็ย้อนว่าฟ้าวโพด <laughs> พอแต่มาฮอดแล้วเพิ่นก็ส่องเบิ่งแนวกินนะคะ ทุกคนค่ะ คำถามแรกก็คือว่า มื้อนี้ส้มตำอีกแล้วบ่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด ก็เพิ่นบอกว่าเฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> คำว่าเฮ็ดหยังก็ได้นี่มันกว้างแท้เด้พี่น้อง สำหรับสิริแล้วก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเฮ็ดอันที่แนวเจ้าของอยากกินนี่ล่ะค่ะ ก็คือตำซั่วใส่หมูยอนั่นเองค่ะ กินคู่กับผักสลัดนะคะ ทุกคนค่ะ ป๊าด มันเข้ากันบักคักเลยค่ะ แล้วไส้กรอกอีสานที่เฮาทอดมื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง มันเข้ากันดีขนาดบักคักเลยค่ะ บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สำหรับบ้านนี้ก็สิกินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าหั่นล่ะ อยากสิบอกว่าตำซั่วของเฮามื้อนี้เลิศสะแมนแตนบักคักเลยค่ะ